2-11 ชาติสุตตาทิสกะ ว่าด้วยพระสูตร10สูตรมีชาติสูตรเป็นต้น 72 2 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ไม่รู้ชัดชาติ 3 ไม่รู้ชัดภพ สูตรที่3จบ 4 ไม่รู้ชัดอุปทาน สูตรที่4จบ 5 ไม่รู้ชัดตัณหา สูตรที่5จบ 6 ไม่รู้ชัดเวทนา สูตรที่6จบ 7 ไม่รู้ชัดผัสสะ สูตรที่7จบ 8 ไม่รู้ชัดสลายตนะ สูตรที่8จบ 9 ไม่รู้ชัดนามรูป สูตรที่9จบ 10 ไม่รู้ชัดวิญญาณ สูตรที่10จบ 11 สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดสังขารทั้งหลาย ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งสังขาร ทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน สูตรที่11จบ สมณพราหมณวรรคที่8จบ รวมความที่มีในวรรคนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสปัจจัยการ11โดยจำแนกปัจจัยการหนึ่งปัจจัยการหนึ่งตามแบบอริยสัจสี่ สมณพราหมณวรรคที่8รวมอยู่ในนิทานสังยุต รวมวรรคที่มีในสังยุตนี้คือ 1. พุทธวรรค 2. อาหารวรรค 3. ทศพลวรรค 4. กลาลขันติยวรรค 5. คหปติวรรค 6. ทุกขวรรค 7. มหาวรรค 8. สมณพราหมณวรรค